มาดูสองหนุ่มจากจีนครับผม ระหว่างหนุ่มจีนผสมกับจีนแท้นะ หนุ่มน้อย SY 110หาดูตัวยาก กับซันวัต SWE 210E น้ำหนัก 20 กว่าตัน 143 แรงม้า บุงกี 1.3 คิวครับ ประมาณนี้ น้ำหนักชั่งตวงแล้วก็อยู่ประมาณ 1.6 ตันน่าจะได้ รวมโดยช่วยกันเกลี่ยครับ เกลี่ยดินถมที่ เนื้อที่ประมาณ6 ไร่ 7 ไร่อยู่เหมือนกันครับ มา ขนาดนี้ครึ่งต่อครึ่งกันเลยครับ 110 กับ 210 เนี่ย ช่วยกันเกลี่ยช่วยกันทำ